สาวๆ อยากลดต้นขาฟังคลิปนี้ให้จบเลยครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์นะครับวิธีลดต้นขาสะโพกน่องนะครับทำยังไงให้มันลดได้เร็วที่สุดได้ดีมากที่สุด เห็นผลมากที่สุดสำหรับสาวๆเลยนะครับใครฟังคลิปนี้จบนะกด save กดแชร์แล้วจะเข้าใจแน่นอนเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันทำไมมันเก็บตรงนั้นเยอะแล้วก่อนนะครับว่าทำไมไขมันถึงไปอยู่ตรงนั้นเยอะทำไมเราถึงขาใหญ่ตัวใหญ่สะโพกใหญ่นะครับมันเกิดจากสองสาเหตุด้วยกันครับสาเหตุที่หนึ่งเลยนะครับคือพลังงานแคลอรี่ต่อวันของเราที่เราได้รับอะมันได้มากจนเกินไปครับร่างกายมันเลยเก็บพลังงานส่วนเกินตรงนั้นน่ะในรูปแบบของไขมันแล้วก็ไปเก็บตามอวัยวะต่างๆนะครับตาม store ใหญ่สุดคือช่องท้องนะครับพุงหมาน้อยหรือว่าช่องท้องของเราแบบนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็สะโพกต้นขาน่องนะครับแบบนี้แหละครับที่ร่างกายเอาไปเก็บได้ ส่วนต่อมาส่วนที่สองนะครับคือฮอร์โมนเพศครับฮอร์โมนเพศของผู้หญิงนะครับคือเอสโตรเจนนะครับฮอร์โมนเพศผู้ชายคือเทสโทสเตอโรนเทสโทสเตอโรนตัวนี้มันเก่งในการเขาเรียกว่าบิวอัพกล้ามเนื้อนะครับทำให้มันใหญ่ขึ้นทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับแบบนี้คือฮอร์โมนเพศชาย ส่วนฮอร์โมนเพศหญิงนะครับเอสโตรเจนเอสโตรเจนนะครับข่าวดีคือมันเก่งเก็บไขมันครับมันเก่งเก็บไขมันมากนะครับแล้วตำแหน่งที่มันเอาไขมันไปเก็บคือตรงไหนสะโพกต้นขาน่องช่องท้อง พวกนี้เลยครับที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น ขาใหญ่ขึ้นสะโพกใหญ่ขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าสาวๆหลายๆคนน่ะพอถึงจังหวะหนึ่งของชีวิตนะครับจำเป็นต้องตั้งครรภ์จำเป็นต้องมีลูกนะครับมันเลยจำเป็นร่างกายมันเลยจำเป็นต้องมีพลังงานสำรองสะสมไว้เผื่อเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับจะได้มีพลังงานสำรองนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับมันมีวิธีแก้นะครับวิธีแก้คืออะไรเล่นท่าไหนอะพี่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งหมดเลยกล้ามเนื้อมัดใหญ่คืออะไรอกหลังขานะครับพวกนี้คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายทั้งหมดนะครับแล้วทำไมต้องเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำไมอยากขาเล็กทำไมต้องเล่นอกทำไมต้องเล่นหลังกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับเวลาฝึกเราใช้พลังงานในการฝึกค่อนข้างสูงนะครับมีสิทธิ์ที่จะทำให้เราเกิด calorie deficit หรือแคลอรี่ติดลบต่อวันทำให้เราสามารถลด fat ได้แล้วที่สำคัญนะครับเวลาเราฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่สิ่งที่ตามมาเลยคือเวลาเราฝึกพวกนี้มันจะกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรนครับเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายมันจะสูงขึ้นพอฮอร์โมนเพศชายสูงขึ้นฮอร์โมนเพศหญิงอ่ะเอสโตรเจนอ่ะมันจะต่ำลงพอมันต่ำลงปุ๊บมันจะเกิดการเก็บไขมันได้น้อยลงอันนี้คือการ hack ที่ต้นทางเลยนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วที่สำคัญเวลาฝึก weight training ได้กล้ามเนื้อเพิ่มได้ใช้พลังงานสูงในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการฝึกใช่ไหมครับได้เพิ่มอ่าเทสเอสโตรเจนต่ำลงเก็บไขมันได้น้อยลงอันนี้แหละมันคือเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ของการส่งเสริมกันในแต่ละทางอ่ะทำให้เราสามารถลดสะโพกต้นขาน่องหรือว่าไขมันสะสมในช่องท้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับใครฟังคลิปนี้แล้วอยากจริงๆนะผมอยากจริงนะอยากให้ไปลองทำดูนะครับสามารถลดได้จริงหรือใครทำแล้วมีปัญหาหรือว่าติดตรงไหนหรือว่าได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาคุยมาเม้นบอกกันหน่อยหรือใครมีเพื่อนที่แบบติดปัญหาตรงนี้อยู่แชร์ให้เขาได้ยินแชร์ให้เขาได้ฟังหน่อยนะครับแล้วใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับแบบหนึ่ง หนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ ในคอร์สนะครับแบบ private นะสิ่งที่จะได้นะครับโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง ถึงจะเพียงพอนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีทำกับข้าวกินเองได้กินข้าวนอกบ้านได้ ไม่อดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไม่ใช่ไข่ต้มน่าเบื่อทุกมื้อแน่นอนนะครับส่วนต่อมาโปรแกรมออกกำลังกายครับต้องออกกำลังกายแบบไหนไอ้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่พี่ว่าเนี่ยมันมีท่าไหนบ้างนะครับผมสอนทั้งหมดมีคลิปสอนทั้งหมดแบบละเอียดนะครับส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio ว่าต้อง cardio ยังไงหัวใจเต้นเท่าไหร่โซนไหนกี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนผมสอนหมดแบบละเอียดในคอร์ส private หนึ่งหนึ่ง ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์เลยนะครับ ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง สองแสน sub ครับ